สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอั้มนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์อีกเช่นเคย วันนี้อั้มอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะสำหรับวันนี้นะคะอั้มจะพามาพบกับ Toyota Altis นะคะ รุ่น 1.8 S Sport นะคะ คันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะคะ มีชุดแต่งมาให้รอบคันเลยนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 580,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 2017 นะคะ ไมล์วิ่งใช้งานมาเพียงแค่ 100,000 กับ 8,000 กิโลเมตรนะคะ บอกเลยว่าสวยนะคะ น่าใช้งานมากๆนะคะสำหรับสีนี้นะคะ ลูกค้านะคะได้สีเทานะคะ บางท่านอาจจะเรียกว่าสีเทานกพิราบนะคะ ก็คือเป็นเทาอมฟ้าๆนะคะ ไม่ใช่เทาดำนะ เป็นสีหายาก สีหนึ่งเลยนะคะสำหรับ Toyota Altis คันนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันนะคะ สำหรับในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ เป็นแถบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Toyota ด้วยนะคะ ในส่วนของไฟคู่หน้านะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มี Daytime Running Light นะคะ แบบ LED มาให้นะคะ เป็นแถบยาวจากด้านข้างนะคะจรดด้านหน้าเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ ในโคมเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของสเกิร์ตด้านล่างนะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะคะ ไฟสปอตไลท์มีมาให้ครบเลยนะคะ คันนี้นะคะ ล้อแม็กนะคะ จะเป็นล้อแม็กพิเศษนะคะ ในชุดแต่งของ S Sport นะคะ เป็นแม็กอลลอยนะคะ ปัดสี two-tone นะคะ ตัวสเกิร์ตด้านข้างนะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องยนต์เป็น Dual VVTi นะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ มาพร้อมกับ ไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับในส่วนของกระจกขอบหน้าต่างนะคะ จะมีแถบโครเมียมนะคะ เส้นโครเมียมเป็นคิ้วนะคะ แล้วก็มือจับนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตกแต่งด้วยสี เมทัลลิกเช่นเดียวกันนะคะ เป็นกุญแจ keyless แล้วนะคะ สามารถล็อกรถ ได้นะคะ จากตัว กุญแจเนี่ยไม่ต้องถือไว้นะคะ ใส่กระเป๋าได้นะคะ สามารถปลดล็อกรถได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมต่อในด้านหลังนะคะสำหรับในส่วนของด้านท้ายนะคะ คันนี้ เป็น 1.8 S S Sport นะ SS Sport นะคะมีสปอยเลอร์ มาให้นะคะ พร้อมด้วยไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะสำหรับในส่วนของสเกิร์ตด้านล่างนะคะ มีมาให้นะคะ ตกแต่งด้วย Kevlar สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีมาให้ครบเลยนะคะ คันนี้ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วนะคะ กระจกมองข้างนะคะ เมื่อล็อกรถนะ กระจกมองข้างจะปิดเองอัตโนมัตินะคะสำหรับในส่วนของฝากระโปรงท้ายนะคะ กดเปิดได้จากรีโมทเลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะ ค่อนข้างจะกว้างเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Toyota Altis นะคะวางกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆได้นะคะในส่วนของโครงสร้างด้านหลังนะคะ ตัวหัวน็อตต่างๆนะคะไม่เคยถูกไข รอยรีซีทต่างๆนะคะตัวรีซีทเนี่ยยังคงสวย เรียงเป็นเส้นเดียวกันนะคะไม่มี การถูกแงะถูกแกะเลยนะคะ เม็ดอาร์คจากโรงงานนะคะรอยเม็ดอาร์คต่างๆนะคะจากโรงงานเนี่ย ตัว เนี่ยยังเห็นชัดเจนนะสวยงามก็คือไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราให้ดูตัวโครงสร้างด้านในตัวรถกันนะคะ สำหรับในส่วนของ Sport นะคะตัวล้อแม็กเนี่ยตัวยางอะไหล่เนี่ยจะมาพร้อมล้อแม็กเลยนะคะจะเป็นล้อแม็กลายเดียวกันกับที่ติดอยู่กับตัวรถตอนนี้เลยนะคะคันนี้นะคะเป็นยางมิชลินนะคะ ยางยังไม่แตะถนนจริงๆนะคะคันนี้ยังมีลายอยู่เลยนะคะมีรอยขีดอยู่เลยนะคะแม่แรงนะคะถุงเครื่องมือมีมาให้ครบเลยนะคะ สำหรับในส่วนของโครงสร้างต่างๆนะคะ รอยซีลนะคะเป็นรอยซีลเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะตรวจสอบได้นะคะรถเราตรวจสอบได้ทุกคันเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของ ห้องโดยสารกันนะคะ สำหรับในส่วนของห้องโดยสารนะคะ ด้านหลังก่อนนะคะเป็นโทนสีดำนะคะตัวแผงประตูด้านข้างก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ตกแต่งด้วยแถบของสีเงินเมทัลลิกนะคะมือจับเป็นโครเมียมนะคะ สวยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะเบาะหนังสีดำ เป็นหนังแท้นะคะคันนี้เป็นหนังแท้ในส่วนของช่อง USB นะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยมีให้ถึง2จุดเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เดี๋ยวไปดูห้องโดยสารด้านหน้ากัน ตัวแผงประตูด้านข้างนะคะก็มี ปุ่มนะคะควบคุมกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานเลยนะคะในส่วนของผู้ขับขี่นะคะจะเป็นปุ่มกดแบบออโต้ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะมือจับนะคะเป็นสีเงินเมทัลลิกนะคะ คันนี้นะลูกค้านะคะยังจะได้ฟิล์มลามิน่าอีกด้วยนะคะ มาถึงในส่วนของเบาะคู่หน้านะคะเป็นเบาะหนังแท้นะคะฝั่งคนขับนะคะจะเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะ ปรับได้ถึง8ทิศทางเลยนะคะเบาะสวยมากๆคันนี้นะ นั่งสบายนะคะนุ่มมากๆแล้วก็โอบกระชับตัวได้ดีเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราพาไปสตาร์ทรถชมกันนะคะแล้วก็คันนี้นะคะยังได้ปุ่ม push start แล้วด้วยนะคะเดี๋ยวอ้ำสตาร์ทรถกันดีกว่า ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ พวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบ3ก้านนะคะ แล้วก็จอนะคะ ตรงกลางนะคะจะเป็นจอแสดงผลการขับขี่นะคะ มาตรวัดแบบ2วงกลมนะคะ ให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะคะ อันนี้ไมล์นะคะ วิ่งใช้งานมาเพียงแค่ 18,652 กิโลเมตร นะคะ ต้องถือว่าใช้งานมา ไม่เยอะนะคะ ตัวคอนโซลหน้านะคะ ถูก โฉมนี้นะคะจะถูกปรับ ช่องแอร์นะให้เป็นวงกลมแล้วนะคะทำให้เราดูรถออกแนวสปอร์ตมากขึ้นนะคะ ในส่วนของจอนะคะ เครื่องเสียงเป็นจอนะคะ ระบบสัมผัส นะคะ ตัวแอร์เป็นระบบดิจิตอลเป็นปุ่มกดแบบออโต้นะคะ สามารถกดปุ่มออโต้เพียงปุ่มเดียวนะคะ แอร์จะปรับอุณหภูมิให้อัตโนมัติเลยนะคะ ด้านล่างนะคะจะมีช่องนะคะสำหรับเสียบ USB นะคะ AUX USB เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูนิดนึง ตรงนี้นะคะจะมีช่องสำหรับเสียบ ช่อง AUX USB ให้นะคะ แล้วก็มีช่อง power outlet ตรงนี้ให้1ช่อง นะคะ ตัวเกียร์นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ7 สปีดนะคะ เป็นหัวเกียร์หุ้มหนังนะคะ ตกแต่งด้วยสีเงินเมทัลลิกอย่างนี้เลยนะคะ สำหรับในคันนี้นะคะ จะมีโหมด S มีโหมดสปอร์ตนะ สามารถ ขับขี่ได้แบบสนุกสนานนะคะ ปรับได้ตามใจชอบเลยนะคะ ตัวคอนโซลหน้านะก็ยังเป็นหุ้มหนังเดินตัดด้วยด้ายสีขาว นะคะ ก็สวยมากสวยมากๆเลยนะคะสำหรับ S Sport โฉมนี้นะคะ ต้องบอกว่า น่าใช้งานมากๆนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันในส่วนของ ห้องเครื่องนะคะ แล้วก็ตัวโครงสร้างด้านหน้ากันนะคะ สำหรับในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะคะ ให้ดูกันที่ฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ โลโก้โตโยต้านะคะสแตมป์อยู่นะคะ รอยหัวน็อตนะคะ ให้ลูกค้าดูใกล้ๆนะคะ ไม่เคยถูกขยับเลยนะคะ คันนี้นะคะไม่มีอุบัติเหตุนะคะ ไม่มีการถูกถอดนะคะ ชิ้นส่วนต่างๆ ไม่มีนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานนะคะ ก็ยังอยู่นะคะ ตัวรีซีทนะคะไม่มีรอยถูกงัดแงะเลยนะคะ เป็นเส้นเดียวกันตลอดทั้งฝากระโปรงเลยนะคะ สติกเกอร์โลโก้ต่างๆนะคะ จากโรงงานเนี่ยคือยังอยู่ครบเลยนะคะ หัวน็อตไม่เคยถูกถอดนะคะ ตัวแก้มข้างก็เช่นเดียวกันนะ ตรงหัวโช้คนะคะ ก็ ตัว เม็ดอาร์คนะคะ ก็ยังคงเรียงตัวกันสวยงามนะคะ แก้มข้างคันหน้าเดิมนะคะ เดิมๆเลยนะคะ ให้ดูด้านล่างนิดหนึ่งคันล่างนะคะ ก็ไม่มีรอยถูกชน ไม่มีรอยถูกแก้ไข แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะคะ หัวน็อตเดิม หัวโช้คนะคะ สีมาร์กจากโรงงานนะคะ ซึ่งเป็นสีของ QC แต้มเนี่ยก็คือยังอยู่ชัดเจนทุกจุดเลยนะคะ ลูกค้านะท่านใดนะที่สนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรืออยากเข้ามาทดลองขับนะสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0957408265 นะคะ 0957408265 อั้มเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คลิปของอ้ำด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube นะคะ อั้มรถมือสองมีนบุรีไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้อ้ำต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ